กลับมาช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวดีๆกับไอเดียดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีพื้นที่สีเขียวให้กับสังคมนะครับอย่างที่เชียงรายก็มีเพจ
ครับ
Facebook ของคุณผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่ทำขึ้นมาบอกว่าหนุ่มเชียงรายขอท้าขอท้าให้ปลูกต้นไม้ทำดีที่หน้าบ้าน
ค่ะ
ซึ่งมาท้าผมเนี่ยชอบมากเพราะ
อ่า
อืม
ผมเคยท้าตัวเองมาแล้วปลูกตอนนี้เป็นป่าแล้วคุณพ่อคอยดูแลอยู่
<laughs>
<laughs> เพราะว่าผมปลูกต้นไม้ไม่ขึ้น <laughs> ชอบ
เรามือร้อนเหรอ
ชอบใช่มือร้อน
โบราณเขาว่าต้องมือเย็นต้นไม้ถึงจะขึ้น
ใช่ชอบปลูกนะผมชอบต้นไม้ชอบปลูกแต่สุดท้ายต้องให้คนมือเย็นมาช่วยดูแลด้วย
ค่ะ ค่ะ โอ
อ่าแฟ้นเพจ
อ่า
Facebook หนุ่มเชียงรายนะครับก็เขียนข้อความเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ส่งไปท้าทายยังเพื่อนๆให้ร่วมปลูกป่านะครับเพียงสามวันพันกว่าคนเลยนะครับเข้ามา
น่ารักจังเลย
เออ
รับคำ
อ่ะ
เก๋อะ
ท้า เป็นคำท้าปลูกป่าหน้าบ้านเลยนะครับปลูกป่าปลูกต้นไม้หน้าบ้านมาทำกันแบบนี้นะครับเพื่อที่จะรักต้นไม้รักสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับต้นอะไรก็ได้
ต้นอะไรก็ได้นะสมมติว่าคนคนกรุงเทพดูอยู่เนี่ยจะไปแชร์กิจกรรมกับเขาคืออันนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีการตลาดใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ทำด้วยจิตอาสาจะปลูกกันที่ที่คอนโด
ค่ะ คอนโดก็อาจจะเป็นไม้ประดับเล
ใช่
เอ
็
อ
กๆอ่า
จะปลูกที่เนี่ยโต๊ะทำงาน
อ่า
ค่ะ
พี่หนึ่ง
คน
โต๊ะทำงานข้างบนเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวปลูกใส่กระถางไว้ก่อน
อ่า
อ่าคุณ Jakrin Tissakul นะครับหรือว่าหนุ่มหรือว่าคุณหนุ่มเชียงรายนะครับท้าทายปลูกต้นไม้ทำดีหน้าบ้านใครแน่อย่ากลัวแพ้อยากท้าใครก็เชิญเลยนะครับ แล้วก็ ถ่ายภาพแบบนี้โพสต์มาเลยเขียนข้อความมันๆมาโพสต์ต่อแล้วก็ท้าทายเพื่อนต่อไปนะครับสามวันพันพันคนน่ะที่เข้ามา
ค่ะ
นี่
รับคำท้า
ดูดูโครงการเขาแต่ละโครงการนะของพี่หนุ่มเชียงรายนี่นะ
อ่า
ปั่นไปปลูกไปแต่เขามีโครงการ
อ่า
อืม
ของตัวเขาเองนะ
บิดไป
บิดมอไซค์ไปปลูก
บิดมอเตอร์ไซค์ไปปลูกป่
อ่
ป่า
า
า
โครงการเอาบั้นท้ายแช่น้ำจริงๆไม่ได้ใช้คำว่าบั้นท้ายนะ
เออ เอาตูดแช่น้ำนี่ทำไงอ่ะ
อ่า
โครงการปลูกต้นไม้เอ่อรักโลกตามแนวแบบฉบับของเขาเนี่ยแหละครับอ่ะไปฟังเสียงเขาหน่อย
กระแสในการท้าปลูกต้นไม้นะครับณวันนี้นะครับ ครับมีคนที่สนใจร่วมโครงการแล้วก็แอดเข้ามาอยู่ในกลุ่มเรามากนะครับรวมถึงท่านผู้ใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายครับและตอนนี้คงเตรียมตัวกันที่ทยอยปลูกแล้วก็ ทำเก็บภาพแล้วก็ท้าต่อแน่นอนครับครับถ้าคุณแน่เราขอท้า
อ่
อื
เราแน่แน่นอน
า ถ้า
ม
ถ้า
คุณแน่เราขอท้า
แล้วบอกพี่หนุ่มเชียงรายถ้าคุณแน่พี่หนุ่มมาปลูกต้นพยุงกับโครงการเรา
อ่
ใช่
อ่า
า
เดี๋ยวจะไปหาถึงถิ่นที่เชียงราย
<laughs> ใช่ใช่
เออถ้าเราไปเชียงรายเนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่ม
ต้องชวนพี่หนุ่มมา
พี่หนุ่มฝากเบอร์ไว้ศูนย์รับเรื่องนะแล้วฝากไว้ใน
ค่ะ
Facebook ก็ได้เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปมาร่วมกันปลูกป่าแล้วก็พาพันธมิตรคนที่พี่ท้าเอาไว้ที่เชียงรายเนี่ยมาปลูกกับเรา
ค่ะ อ่
อ่า
อ่า
ายอดถล่มทลายแน่นอน
ปลูกพยุงนะฮะกับโครงการครอบครัวข่าวสามเราท้าคุณหนุ่มด้วย
อ่า
<laughs> ค่ะ
เออ
ท้าให้มาปลูกป่ากับเรา
ค่ะ